สวัสดีครับบ่าวดินฮอยดินถิ่นอีสานครับสวัสดีแม่แม่ FC ตลอดจนพี่น้องทุกหม่องบ่อนครับ มื้อนี้บ่าวดินบ่าวบอยแม่สีแม่นิดบ่าวโจมาหาเมื่อกี้ซ่อนครับบ่าวบอยครับ
สวัสดีครับ
แม่สีครับ
จ้า
แม่นิดครับ
ค่ะ
ผมบ่าวโจครับ คุณย่างไปหาแมงสาบกินแล้วครับ เดี๋ยวมาลุ้นน้ำกันครับว่าสิได้บ่พี่น้องครับช่วงเช้าๆลมโอ้ยลมจังไดมาหนาวยามเดือน 4พี่น้อง เออ ลมวอยวอยยืนสาวหมอยคิดฮอดผู้บ่าว
โอ้ เอาขึ้นลงมาอีกหอดทีละ นี่ดิตั้งเนาะ เอา
ปลามันอยู่เปียกปานนั่นบ่
โคตรเปียกแล้วมันจะควรง่าย มันก็ควรง่ายเด้ล่ะ เปียกมันควรง่ายแต่มันอยู่
มันอยู่ข้างโคกเนี่ย
มันโขงมันแข็งนี่
พี่น้องเมื่อกี้ซ่อนครับ
นี่
นั่นๆๆตัวนึง
ใช่
นั่นๆ
ใช่ใช่
นั่นๆๆโอ้ย
หลายตา
แม่ไข่แม่ไข่
หลายตาก็จือ ตาเดียวเนี่ย
เออมันกำลังสิลงไปหม่องเปียกๆเนาะ
เออ
เดี๋ยวกวาดแถวนี่โจ
ขวด ขวดง่าย ต้องขวดง่าย
หม่องเละๆนี่มันมี
มันจะมีหางห้างนั่นล่ะ
อันเดียว
ต้องเบิ่งสวย เออ หลอดไปก็บ่เห็นมีหวยมันนี่แหละเนาะ แต่ว่ามันอยู่ในนี้ แต่มันขวดง่ายมันล้มนั่นๆๆสอง
ปาดสอง
อ๋อ
ตัวนะครับ
สองตัว อ่ะ ซิดขี้ตุ่มก่อน
ไฟไหม้อันทางอันห้องคำหน่อย
นี่เด้อเนี่ยขวดตรวจอยู่นะนี่สอง้
เมื่อวานเนี่ย อู ยสองพี่น้อง
สองสอง
เฮ้ย
นี่อีกไหม
แม่น
ฝนบ่ตกสิไปหาแนวได้เหรอบ่ปรุง
จักหน่อยมันก็โป่งดอก
นั่นๆๆ
นี่
เออซิดมือออกซะก่อน จะสินี่ได้
ดินบ่เละๆแห้งๆ
แห้งมันขวดบ่ได้สิ ขวดเละๆนี่แหละ นี่
นะพี่น้องกวนเมื่อกี้ซ่อน นี่คือจั่งซี้ผมว่ามันสิมี
มันแข็ง
นี่จั่งซี้
มันแข็งอ่ะที่เขาเนี่ยสองสาม
ปาด
สามนี่
สามตัวนะครับ
สามตัว นี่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 ได้ละ ตัวนี้ ได้ละได้ละซื้อนี่ตัวหนึ่งดิ
อืม
เห็นมีแลดอยู่ดิ
ลมหนาวเดือน 4เดือน5
นี่นี่เอา
โอ้ยพี่น้อง จั่งใดมาหนาวแนวนี้ ลมซา
สาอะไร
เอ๊ะ ลมซา
สมสา สมสามันเหล่งวนเดินบ่
อีแม่สีลองมาขวดเบิ่งจั่งซี้เบิ่งมันนิ่มๆเลยเป็นตามีอยู่นี่
เดินมันเลย ลมเลยสา
นี่จั่งซี้นี่มันนิ่มอยู่
บ่
บางเที่ยมันมี
อุ้ยมันปีมันนู่นนั่นนั่นนั่นใช่ล่ะใช่ล่ะท่านบ่ อ้าว
ใช่ล่ะ
นี่นี่มันมาทางนี้ ท่านบ่
หมุนไวแท้เดะเดี๋ยวนี้
โอ้ยใช่ล่ะ อ้าว บ่เห็น อุ้ยขนาดเห็นคนเลย โอ้ย นั่นน่ะ
นั่นเด้นั่นเด้นั่นเด้ นั่นเด้ตัวบักใหญ่หนึ่ง
นี่ อ่ะ
โอ้
จิตออกก่อน หนักมาก หนักมาก นี่
อืม
นี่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 
โอ้ตัวใหญ่เนาะ
เนาะแต่ตัวข้างล่างมันดินมันแข็ง ก้มไหล ไหลออกมาอีกเลยใช่ไหม ขี้มู ตอนนั้นมันไหลออกมาอีกนะ
นั่นเด้ตัวบักใหญ่หนึ่งนั่นน่ะ มันบ่ต้องเสียดายเพิ่นล่ะขวดเอาจั่งซี้ มันนั่นแซ่บแซ่บอยู่ล่ะแมงจีซอนขวดแนวนี้
เหม็นไข่ อ้าว
แมงจีซอนแมงจีซอนบรรยากาศรอบ มันก็บ่แม่นว่ามีขวยมันอันนั้นดอก ขวดไปเรื่อยๆ
ดินแข็งล่ะ เจ็บปวดเข่า เนี่ย
โอ้ยลม บรรยากาศพี่น้องเอ้ย ลมแบบแห้งครับ
ลม กูมีตัวหนึ่ง ดูจุก
ทำไมนั่งดินมันลักออกบ่ จักแล้ว มันหิมห้องหิมหยัง แกมันก็ลักออกอยู่เด้ โอ้ยควัดกันน่ะ
หาลักโตเราบ่ทันมันไว้ได้ เข้าที่จกบ่ทันมัน
มันไปเร็วนะแม่
อืม
จกสองมื้อนึกสิทันมันกี่สอด
สองมือก็ยังบ่ทันอยู่หาน้ำคน
เนาะเว้าถูก
เป็นตาเอาน้ำมาปลูกดีแท้ ดินแนวนี่ พวกผักพวกมี
โอ้ยสิมาปลูกเนี่ยสิมาเก็บกินดอก
กระปอกกระโพดบักแตงกัว
พุ่น
หน่วยคือสิงามคักเนาะ พี่น้องหาแมงจีซอนครับ นกอันนี้ก็มันไปนอนอยู่ไสมันจะมาหลายแท้
อะไร เอาไปปูนี่อยู่ดิ
อ๋ออยู่สวน
สองตัว
เป็นบักหลาย
บรรยากาศพี่น้องบรรยากาศบรรยากาศ รอบนอก เออ
ถอยออกมาข้างหลังอีกสิคะ
มันบ่ติง
นี่นี่นี่
ไหน
มันก็มันหมุนหอยเก่ามันอยู่เนี่ย
ตัวเดียวกันอยู่บ่
ขวดหาขวดหาพี่น้องขวดหา <coughs> หมายเขาจะมาขวดเอาเดี๋ยวว่าจัง มันบ่มีหอยบ่คือแม่ บ่หอยจูบแม่
บ่บ่บ่
บ่มีบ่ เฮาบ่ลองมาขวดเบิ่งบ่มีบ่
นี่คือตัวตาย
อาดมาบ่อยได้กบพี่น้อง
ตกใจยากครับ โอ้ได้ช็อตเด็ดพี่น้อง ป้าพี่สีมันหมวกอยู่นี่
ปืดใส่สีมาเบิ่งอุ้ยกบใหญ่
ผู้ย่อยขึ้นมา
หาของขวด หาขวดมาให้น้องแน่ท่านแถวนั้นมีบ่ขวด
มันมีขวดแล้วแม่ก็มาใส่ของนำแม่นิดก็ได้ตัวนี้ ใส่ของนำแม่นิดนี่
แม่สีก็ได้ของบ่อึด
จะไม่ได้ของมา
นี่ๆ บุญบ้าบ่ได้พี่น้องเบิ่งเบิ่ง พาด อะไรเนี่ยกบเก็บกบเอฟใหญ่
F F F
กบใหญ่กบใหญ่ครับ
โอ้ยตัวว่าไงนั่นพี่น้อง ฮะเมื่อกี้ซ่อนในกบบ่านี่ มาแล้วมาแล้ว
เก้าพี่น้องเก้าเก้า
ไป
กบเก่า
กบเก้า
ไอ้มันหลีก อยู่ซื่อๆก็บ่อยู่ให้ เบิ่งเบิดเงินนำ
เออ
เอาเนี่ยเอาคัดไว้พี่สีไม่ต้องหักขามัน
เว้าไป
มันก็ออกตัว
มันบ่อยู่เด้สิห้องน้ำไว้ๆอีกเด้
เนี่ยคัดไว้เองสิ
แน่ใจ
ถ้าบ่ไปลงทางสันเบิ่งฟังนั่น
เอ้าไผก็สี่โดดลงน้ำซะบ่แต่มื้อวาน
เข้าสิได้
แต่แม่น
เข้าเราสิได้เข้าเราสิได้ให้เราสิได้กบอีก
ถ้า เดี๋ยวนี้มึงกดมันนั่นแล้วแต่มึงว่า
อย่าเมียดเมียดไปบ่
เออ สี่ซะนี่นะนี่นะอยู่โอ้ยหกกระดอก ได้สิไปเอา
หกกระมังวะ
เออ หกหกหก
กบ
กบอยู่ซ้ำกบไปอยู่ซ้ำ
กบกบ
เมื่อใดก็มาเคลียร์แต่หมองเก่า
โอ้บรรยากาศดีครับพี่น้อง เย็นสวยๆ
หาไปก็หมู่พอ
ครับ บรรยากาศดีมากๆเลยว่างั้นบ้าบอได้กบตัวหนึ่งครับ
ไปเบิ่งง่ายแม่นเด้อติตื่นไปเบิ่งง่าย
กล่องซัก พ่ออยู่จากตึกโต อืม
หมดแล้ว
ที่อยู่แล้วเนาะ
มันอยู่จังซี่มันอยู่เลย
มันเด็กมันเป็นเล็ก
มองนี่เขาเจ้าบ่ทันเอามายำเด้นี่จุดๆนี่
บ่
นี่เห็นบ่
มันน่ะยำจักเทียนี่ในเหอะ
มันสิอยู่นี่ล่ะคือ เมื่อกี้สอนน่ะ
มันจะตื่นๆมันอยู่ในหู
มันถึงได้ก็สาดน้ำใส่น้ำ
ยำนี่แห้งบ่เห็นคือขวด
เออมันสมหลายเกิน
ขี้แตกเปี้ยๆไปกับมี
ยังก็ ใช่ว่า นี่
ดอกพี่สี
เอาดู
หูมัน
หูมันโอ้โหตัว
อุ้ยลมพี่น้องลมพัดวีวี ลมพัดวอยๆ
นี่ว่าไม่เห็น
นี่ขวดไปเลยนี่ มันมาหมุนใหม่คนขวดดีกว่าจริงเดี๋ยวมันกลับมาหมุนอีกเอง
หาไม่ขี้ซอดพี่น้องหาไม่ขี้ซอด
ออกที่รถดีเนี่ยไม่สุดเลย
นี่สิมีอยู่นี่
ตัวใหญ่ๆพี่น้องครับเอ้าก็ขี้ซ้อนความ
อาบหยังยังไงหน่อยอยู่
มันสิยันอีสับบ่
มันอยู่นี่เด้พุ่นน่ะ โอ้โห นี่หน่อย
ยอด
หน่อยฮะ
โอ้โห
ตัวมันอยู่เรื่อง
ได้ หมุนกลับไปก็ได้ นี่มันมาอยู่จังซี่ เอาขวด
นี่แหละมันจะเป็นตามีนี่
บ่ถึง
แมงตดปูด <laughs> แมงตดปูด
ดึงขาจะบ่ขึ้นบัดนี้
หาไปเรื่อยๆครับ ได้พออยากพอกินอยู่นี่ล่ะครับมื้อนี้ก็ได้
เอาลูกถึงสวิง
อู้เฮ็ดตัง
ม่วนเดี๋ยวบ้าดี
โอ้ย
แล้วใครในดินเจ้า ลำใหญ่ๆ
<laughs>
ไปแม่ไปดับมันสิใหม่ก่อนนั่งดินเจ้าบ่ได้ จะบ่ได้หาดิ
ตรงไหนดิน
โอ้ย
กูน่ะ
อ้าเสียง ได้ยินว่าเสียงอันไฟลุก
นี่เด้ควันมันขึ้นแล้วนี่นั่น
นั่น มันหลบมาผิด มันหลบมาบึงขา
ก็มาตามลมเนี่ย ไหนรถเอาหยังบ่ทันดอกไฟ
เบิ่งติล่ะ บาท4บาท5
เหยียดเด้
อีหลีบ่ได้ถ่ายคลิปนี่
ใช่เพิ่นนี่บ้าดิน
ปิดคลิปแล้วเพิ่นได้หลายแล้ว
บอก
นี่ครับพี่น้อง
เป็นหยังได้หลายนาทีเป็นหยังได้อันถ่าย
การหาอยากหากินวิถีชีวิตของคนอีสานบ้านเฮาครับ นี่ก็ฮอดสิฤดู หน่อไม้ไฟแล้วครับไฟกำลังไหม้ป่ามาพี่น้อง <laughs> บ่แม่นเขาเจ้าจูดเด้ครับมันกำลังไหม้เองมัน บ่าวดินมีหน้าที่แค่ไปเก็บหน่อไม้ไฟก็พอครับ บ่ได้ไปจูดเด้อพี่น้องแต่ว่า
บ้าดินบ่ได้ไปว่างเพิ่มเด้อ
บ่าวดินบ่ได้ไปวางเพลิงแต่ว่าบ่าวดินสิไปเก็บ
กินกำลังหายมันซ่อน
นี่บ่าวดินกำลังมาหาแมงซ้อนเป็นพยานเด้อครับ แต่ว่าได้ยินเสียงไฟไหม้อยู่ครับ
บ้าดินก็ดีใจครับ
ดีใจอยู่ครับสิได้ไปเก็บหน่อไม้ <laughs> เยี่ย พู้นน่ะ หาแมงจีซอนนำกันเด้อครับพี่น้องเด้อ
โอ้ โอ้ย
เขาเก็บไม่ไหนของไทย
ก็ไฟแห้งเนาะมัน ลมๆเบิ่งแหน่แล้วมันสิเอามันอยู่บ่
เราจะแดดแดดจะน้อยเนาะ
เมื่อวานไม่เอาอยู่หันแล้วก็ไปนี่
นี่บ่ครับ เห็นตัวเพิ่นเห็นขี้ตมเปียกๆมันก็บ่เปียกเดะแมงจีซอนเพราะว่ามีขน โตเกลี้ยงบ่ล่อนบ่แล่นเด้มันบ่เปียกน้ำ <laughs> เขาในหูคนนี่คือสิคักแน่เนาะ
ตายเลยครับ
ตีนมันคุที่ว่ามันคุขวาออกอะนะแต่เจ็บฟะโล ตีนมันแข็งแข็งนี่ครับ ตีนมันขี้ซ้อนนี่ เบิ่ง นี่ ที่เพิ่นแงะออกนี่โอ้ แข็งเลย โอ้ อะไรดุกดิก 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 ครับเอาไว้ตอนสรุปคลิปครับพี่น้องคร
ได้ปนแล้วได้ปนัแล้ว
บ นี่ครับพี่น้อง
เพื่อสิไปดับได้รถดับเพลิงก็มาบ่ได้เด้ขอเขาก็มาบ่ได้เด้
ขาตกแดงเลยนะ นกแกนแว่นห้อง
สองตัวได้ตัวเดียว
ครับผม ทีมงานกับสิพากันกลับแล้วครับถือว่าได้เพราะอยากพอกินอยู่ครับแต่ละคนครับ คลิปนี้เบ้าดินก็ไว้ซ้ำนี้ซะก่อนครับให้พี่น้องอยู่ดีแม่งร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
บ๊ายบาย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 
บ๊ายบาย